ด้วยแล้วก็
เรื่องนี้สำคัญมากเลยปิดปากตัวเองไว้ซะเมื่อไหร่ที่จะยกอดีตขึ้นมาพูด
สีเขียวอ่ะ มันมันอ่ะ พ่อครับ
ปากสนิท
สีเขียวอ่ะ
ตัวเองเอาไว้
พ่อครับ
ครับครับ
เรื่องนี้ต้องทำเป็นนิสัยไม่งั้น
สี พ่อครับ
ครับ
เอ่อ
สีเขียว
ใน
พ่อครับ
อะไรสีเขียว
ความสัมพันธ์
เห็น
ไม่ต้องจับ
พี่นางรำไง
เหรอ
พี่นางรำสีเขียวอ่ะ
สำคัญเท่ากันเลยนะคะ ห้ามเปรียบเทียบสามีหรือภรรยากับสามีหรือภรรยาของคนอื่น
น่ะ เก่งมากเลยนะสีเขียวอ่ะ
เด็ดขาด ห้ามเลยเพราะไม่มีคู่ไหนที่เหมือน
แล้วครับ
ใช่
กันทุก
แล้วมีอะไรอีกครับ
ข้อนะคะและ
ลิง
สองคนเปรียบเทียบกันไม่ได้ถ้ามีการเปรียบเทียบก็แสดงว่าต้องมี
หุ้ย หนุมานเหรอครับ
ใช่อนุมาน
คนชนะและมีคนแพ้
เหรอ
แล้วแบบนี้ไม่ได้นะคะมันไม่ดีกับคุณภาพของความ
เขา เขาใส่หน้ากากสวย
เหรอ
สัมพันธ์เพราะฉะนั้นถ้าคุณเห็นอะไร
เขาเป็น หนูหนู อยากเป็นยักษ์เหรอ
ที่ คุณคิดว่าสามีหรือภรรยาน่าจะ
ไม่เอาดีกว่าหนูจะ
ปรับปรุงตัวเอง
เป็น
ปิดปากไว้
ยักษ์ตีไม้กัน
ไม่ต้องพูดถึง
พูดเรื่องดีของเขาก่อน
นี่แหละพูดเรื่องดีๆก่อนนะคะให้เขารู้สึกมั่นใจในที่เขาเป็นอยู่
หนูก็อยากเป็น ยักษ์ตีไม้กันอะ
ที่ไม้กันยังไง
และ ในตัวเขาเองจะค่อยๆยกตัวเองขึ้นมานะคะแต่ถ้าคุณ
แม่ แม่ครับ